นี่กลับบ้านเรามาดูแอคโคกันนะ ประตูกัน วู้ฮู้ วู้ฮู้ วาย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  โหดูทำหน้า ดูทำหน้า เอ็ก โอ หรือยัง เอ็ก โอ เอา เอ็ก โอ ก่อน อือ เอ็ก โอ นะหัวใจมาเต็มเลยหัวใจมาเต็มเลยมีคนรอโคนี้ ฮะ เอ็ก โอ ก่อน เอ็ก โอ ฮะ เอ็ก โอ ก่อน เอ็ก โอ ก่อนเร็วๆ เอ็ก โอ ก่อนเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เอ็ก โอ โอ้ยโอ้โหตกลูก โอ้ตกกงตกกงขึ้นกงอะ เออเดี๋ยวค่อย เอ็ก โอ ตกกงนะนั่น เอ็ก โอ ดิ เอ็ก โอ คิดถึงแม่วะคิดถึงแม่คิดถึงแม่ไหมโอ้หัวใจมาเต็มเลยนี่หัวใจเยอะจังเลยนะให้โคนะ แม่ไม่เปิดไฟเลยเนี่ยไอโคฮะ เปิดไว้แต่ไฟตรงกงโอ้กัดหู เอ็ก โอ กัน เอ็ก โอ เอ็ก โอ เร็วๆ โอ้ยอแม่เปล่าฮะ โอ้มามาอุ้มหมาอุ้มหมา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  ออกมาเดี๋ยวแม่รับแม่รับ Good night Say hi say hi แม่งมาเปิดไฟเลยนะโค ไฟไม่พอเนี่ย <laughs> ได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหมเอ็กโอเหรอ เอ็กโอ อันแม่อันแม่แม่ก็จะให้กินหนมมาแม่ไม่เปิดไฟแม่เดินไปเปิดไฟแต่แสงแสงมันไม่พอมันมืดมันมืดฮะ เออแม่ก็ไปข้างนอกมาแม่เปิดไฟแป๊บ เปิดยังวะเออ โอ้ไฟมาเนี้ยว ไหนใครรอแม่ฮะ โอ้ เมื่อกี้ใครทัน เอ็ก โอ มั่งอ่า เอ็ก โอ เข้ากรง เอ็ก โอ หน่อยกรง เอ็ก โอ เอ็ก โอ เอ็ก โอ แล้วเหรอ อืมยักกันหน่อยยักกันหน่อย เดี๋ยวนี้เริ่มรู้เรื่องนะเริ่มแบบ มาใหม่ๆก็คือจะ เอ็ก โอ น้อยเดี๋ยวนี้ก็เริ่มรู้ว่าบอกให้ เอ็ก โอ ก็ เอ็ก โอ นะทุกคนเห็นนะ เออนี่เริ่มเมื่อกี้จริงๆอีแม่เปิดประตูเข้ามารอบนึงแล้วนาง เอ็ก โอ ก็เลยแบบว่าลองปิดประตูแล้วก็ไลฟ์สดให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งเออเมื่อก่อนพี่ฮังนี่ได้ยินเสียงประตูเปิดก็จะ เอ็ก โอ โอ้ลูก เออดูดูดู ทำไมอ้อนขนาดนั้นน่ะลูกฮะทำไมอ้อนขนาดนั้นฮะฮะ อืม อืมใช่อีแม่ไปออกกำลังกายมาค่ะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเหนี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 ยวใจเย็นๆนะลูก แม่ไม่ไม่วางกระป๋องไม่มีมือไม่ทำอะไรเลยเนี่ยอืมอืมอื เข้ากรงกันอะเข้ากรงอะเข้ากรงกัน เอ็กโอ ด้วยฮิกู ฮิกู เดี๋ยวแม่เอาหนมให้นะ แม่เอาหนมให้โค อ๋อ รักกัน โอ้ทำผมให้ใหญ่เลยทำผมอืม อืมอืม อืมไหนใครอยากกินหนม อ้าว ไม่กินหนมมางอนไปละ งอนไปละหนึ่ง เอียงว่ะ เอียงว่ะได้ เดี๋ยวแม่ตกหนมก่อนนะ แม่ตกหนมก่อนมะขามมานอนแล้วเหรอลูก ฮะ นุ้งขามมานอนแล้วเหรอนุ้งขามอ่ะอะไร อะไร หยุดเลยนะ อ่ะ อ่ะให้หนม อืม ให้หนมแล้วไงเอ็กโกตั้งหลายทีเนาะ ให้หนมหน่อยเออ อืมกินซะ เฮ้ยแม่ก็ดูเนี่ยกระโปรงกระเป๋าอะไรยังไม่ได้วางเลยเนี่ยดูสิอืม อืม เออกินซะแม่ช่วยเนี่ยถือให้ฮะ อีกสองชิ้นก็พอดีไหมวันเนี้ยนะ เออ โอ้นั่งนั่งดีดี เออเออ ขอหนมหนมหนมอ่ะหนมหนมหนม แล้วบอกว่าทำไมต้องนั่งใต้เบาะแล้วเบาะนี่กัดเบาะขาดอีกอะ ดู อืม <laughs> นี่ อีแม่ไม่วางของนะเนี่ยอีแม่ก็มาถึงเหนื่อยๆเลยเนี่ย ฮะ รู้เรื่องนะ แล้วสวัสดีแฟนคลับดิ สวัสดีครับโคกินหนมค่ะ โอ้ยสำลักน้ำลายแหละ อ่ะ เอากินไปก็ตาเหลือกตาลอยเอาดูเอาเอาให้อีกชิ้นหนึ่ง ให้อีกชิ้นหนึ่งพอ one more one more โอเค อืม ตาแป๋วแหววเลยเดี๋ยวให้ดูตาแป๋วแหวว อืม มะขาม <laughs> นี่เดี๋ยวให้ดูวันนี้ให้มะขามกินแตงกวาแล้วดูมะขามกินกินแต่ไส้เป็นวงๆเลย ทำไมกินอย่างนี้ล่ะมะขาม เออเดี๋ยวต้องเก็บออกอ่ะ เดี๋ยวมันจะเน่า มะขาม มะขามโง่ไม่เห็นหน้าเลยลูกอืม อืมนอนเร็วดูกินกินแตงกวาเป็นวงๆ เนาะ โคท้องใหญ่แล้วก็ยังมีขนร่วงอยู่เนี่ยอืมโอ้ยลืม ลืมดูกล้องเลย ใช่ โอ้ อ๋อลืมดูโอ้โอ้หงายหงายหงายอืม ไปพอแล้ว นะเดี๋ยวเก็บของกันอืม กินอยู่กินอยู่ อ๋อ ขำนอนแล้วค่ะ เปิดกรงดูมะขามหน่อยค่ะ มะขามนอนแล้วเหรอคะทำไมมะขามนอนเร็วจัง หึขาม เออ นอนแนวเหรอฮะ มะขามน้อย มา มาโคก็พอแล้ว มาโคพอแล้ว พอ อ่ะ แถมแล้วกัน ซิ้นครึ่ง แถมอีกครึ่งซิ้น เอา โอ้ออกมาโซตัวหน่อย ทักทายแฟนคลับหน่อยสิ มะขาม หืม กินหนมป่ะ นี่แม่วางไว้นี่ อ่ะ กินหนมเหมือนโคเนี่ย อ่ะ กินไหม ไม่กินเหรอวันเนี้ย ฮะ ปกติก็กินนะ งั้นแม่เอาออกนะ อืม แล้วดูกินแตงกวาเป็นวงวง <laughs> เออ เออ บิดขี้เกียจ อืม ลิ้นยาวเชียว ลิ้นยาวเชียว เดี๋ยวแม่เปลี่ยนผลไม้ให้ใหม่ อืม อืม แตงหมด เออ เดี๋ยวแม่เอาให้ เดี๋ยวแม่เอาให้ อันนี้ให้ไว้ก่อน ออกไปข้างนอก อืม นั่นแหละ อืม ไอ้ยะ ไอ้ยะนะ เดี๋ยวอีแม่ไปเก็บของดู กระเซิกกระเซิงมาก พอแล้ว พอแล้ว รักกันออกสื่อก่อน จุ๊บ เร็วๆ รักกันออกสื่อก่อน ให้หนมกินแล้วอะ ฮะ รักกันหน่อยเร็วๆ มาจุ๊บสักทีนึง จุ๊บหน่อย หาแต่ขนมกินอยู่ ดูมัน เร็ว ไม่จุ๊บ ไม่ให้หนมแหละ อืม ยังขนมยังคาปากไม่หมด <laughs> จุ๊บสักทีนึง อืม อืม หอมหน่อย จุ๊บหน่อยวะ ไม่หำ เออ ดู จุ๊บจุ๊บ จุ๊บหน่อย พอแล้ว ฉันไม่ให้เธอแล้ว อืม พอแล้ว มีมีขนมในมือแต่ว่าไม่ให้แล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย โอ้ เดี๋ยวตก